สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมสวน ชมธรรมชาติ ฟังเสียงนกกันนะคะ เมื่อหลายเดือนก่อน เคยทำคลิปลงให้ชมกันแล้วคลิปหนึ่งค่ะ วันนี้เรามาชมกันอีกครั้งนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งต้นไม้ที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นไม้ผลค่ะ ตอนนี้ก็ได้เก็บผลบ้างแล้วค่ะ เช่นกล้วย แก้วมังกรค่ะ ส่วนต้นไม้บางชนิดต้องใช้เวลาอีกหลายปีค่ะ ถึงจะได้เก็บผล เรามาชมต้นไม้และบรรยากาศในสวนกันเลยค่ะ นี่คือต้นทุเรียนค่ะ ต้นนี้โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ นี่ก็ต้นทุเรียนค่ะ โตขึ้นมากค่ะ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นขนุนหรือว่าต้นจำปาดะ ลักษณะจะคล้ายกันมากๆค่ะ โตขึ้นเยอะมากค่ะ ทางด้านนี้ก็ปลูกต้นทุเรียนเหมือนกันค่ะ ปลูกไว้หลายต้น บางต้นก็ตายไปแล้วค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นขนุนค่ะ โตขึ้นมากค่ะ นี่คือต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันค่ะ ทางด้านนี้ปลูกต้นมะม่วงไว้หลายต้นค่ะ โตขึ้นเยอะเลย ที่เห็นขวามือของต้นมะม่วงคือต้นแก้วมังกรค่ะ นี่คือต้นสตอค่ะ สูงขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะ นี่คือต้นลองกองค่ะ นี่ก็ต้นลองกองค่ะ ปลูกไว้2ต้น นี่ไม่แน่ใจค่ะว่าต้นอะไร นี่คือต้นส้มโอค่ะ โตขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ นี่คือต้นส้มโอค่ะ ที่ติดกันคือต้นฝรั่ง โตขึ้นเยอะมากค่ะ ด้านนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมเหมือนกันค่ะ ต้นกล้วยก็ปลูกไว้เยอะค่ะ ปลูกไว้หลายชนิด ได้กินผลเรื่อยๆค่ะ ที่ปลูกไว้ก็มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหิน กล้วยหอมทอง และกล้วยเล็บมือนางค่ะ กล้วยน้ำว้าจะปลูกเยอะกว่ากล้วยชนิดอื่นค่ะ นี่คือกล้วยหอมทองค่ะ เกือบจะได้กินแล้วค่ะ ต้นมะนาวก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ ออกผลแล้วเกือบจะได้เก็บกินแล้วค่ะ ชมบรรยากาศริมน้ำ ฟังเสียงธรรมชาติด้วยค่ะ ต้นมะละกอก็มีนะคะ ลูกดก แต่ลูกไม่โตค่ะ เก็บลูกไปกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ มีนกมากินมะละกอสุกอยู่เรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ลักษณะคล้ายมันสำปะหลังค่ะ บริเวณนี้เคยปลูกต้นมันเบอรี่ไว้ด้วยค่ะ แต่ตายซะแล้ว สำหรับบริเวณนี้กั้นไว้สำหรับเลี้ยงปลาค่ะ ที่นี่มีน้ำขังตลอดปี เมื่อก่อนมีปลาตามธรรมชาติเยอะมากค่ะ ตอนนี้มีน้อยลงค่ะ มาชมสวนครั้งนี้ ต้นไม้หลายชนิดโตขึ้นมาก ที่ตายไปก็มีค่ะ ต้นแก้วมังกรก็ปลูกไว้หลายต้น แต่แยกไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ได้ชมสวนกันแล้ว ก่อนกลับเราก็ชมท้องฟ้าและเมฆสวยๆยามเย็นกันค่ะ ดูแล้วสบายใจจัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ